สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องดูไว้ไกลโรคกับประโยชน์ของมะละกอดิบที่หลายคนอาจยังไม่รู้ มะละกอดิบนะครับสามารถทำได้หลายเมนูครับ จะนำมาทำเป็นส้มตำของโปรดพวกเราก็ได้ หรือจะนำมาทำเป็นชามะละกอดิบก็ได้ครับ อย่าลืมฟังให้จบคลิปนะครับ เพราะจะมีวิธีการชงชามะละกอดิบจากนายแพทย์มาแนะนำครับ และข้อควรระวังในท้ายคลิปครับผม ไปฟังกันเลย ประโยชน์ของมะละกอดิบนะครับ ช่วยต้านโรคมะเร็งได้ครับ มีวิจัยพบว่าการทานมะละกอเป็นประจำต้านโรคมะเร็งได้ครับ เนื่องจากไลโคพีนในมะละกอสามารถลดความเสี่ยงอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากดูไว้ไกลโลกนะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับ เพื่อจะได้มีสุขภาพดีๆอยู่ไปด้วยกันนานๆครับ มาฟังกันต่อนะครับ มะละกอดิบยังมีเอนไซม์ปาเปนครับ เป็นเอนไซม์ชนิดโปรตีเอสที่มีหน้าที่ในการย่อยโปรตีนครับ คนไทยสมัยก่อนเราจึงนิยมใช้มะละกอดิบช่วยในการย่อยโปรตีนของเนื้อต่างๆ เพื่อทำให้เนื้อนั้นนุ่มก่อนที่จะนำมาทำเป็นอาหารด้วยแหละครับ ซึ่งโปรตีเอสในมะละกอดิบนี้จึงทำหน้าที่ช่วยย่อยโมเลกุลของโปรตีนทุกชนิดให้เล็กลงครับ เพื่อให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมนำไปใช้สร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อและเซลล์ของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และเนื่องจากพลังในการย่อยโปรตีนนี่เอง ร่างกายก็สามารถนำไปย่อยผนังโปรตีนของเซลล์จุลินทรีย์ตัวก่อโรคต่างๆ ผนังเซลล์ของสิ่งแปลกปลอมต่างๆ เช่น เนื้องอก มะเร็ง ตลอดจนเชื้อ เอช ไอ วี และโปรตีนที่ไวรัสจับอยู่ครับ ทำให้ทั้งจุลินทรีย์ไวรัสและเซลล์แปลกปลอมแบ่งตัวไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ส่งเสริมให้ภูมิคุ้มกันต้านทานของร่างกายเราขจัดเซลล์เหล่านี้ไปได้อย่างดีขึ้นทำให้อาการของโรคทุเลาลงครับมะละกอดิบนะครับคือสุดยอดอาหารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระที่มีทั้งวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายครับทั้งวิตามิน A B C E ที่ช่วยซ่อมแซม เซลล์ที่สึกหรอจากชีวิตประจำวันและจากการโดนแสงแดดครับทั้งวิตามินเหล่านี้ยังช่วยบำรุงสายตาด้วยครับ นอกจากนี้นะครับมะละกอยังช่วยให้ดูอ่อนเยาว์ลดริ้วรอยและตีนกาได้ครับเพราะวิตามินซีและไลโคพีนช่วยป้องกันเซลล์ผิวและยังช่วยลดความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นกับเซลล์ผิวของเราครับจึงช่วยชะลอวัยให้เราอย่างลึกถึงระดับเซลล์เลยทีเดียวละครับ ว้าว และนอกจากนี้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันความสามารถของมะละกอดิบนี้จึงได้มีการวิจัยในต่างประเทศครับพบว่าการได้รับไลโคพีนและวิตามินซีที่มีในมะละกอดิบนี้เป็นเวลาเพียง สองถึงสาม อาทิตย์ช่วยลดอาการผิวไหม้จากแสงแดดได้ดีมากเลยครับและยังช่วยลดความลึกของรอยตีนกาบนใบหน้าและรอยเหี่ยวย่นบนผิวหนังได้ดีมากเลยครับ เอนไซม์ปาเปนจากมะละกอดิบยังทำหน้าที่เก็บพิษเก็บสิ่งแปลกปลอมออกจากกระแสเลือดได้ด้วยครับจึงได้ฉายาว่า scavenge enzyme หรือถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าเอนไซม์เทศบาลนั่นเองครับ และวิตามินต่างๆในมะละกอยังช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงกันอีกด้วยครับจึงช่วยทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับช่วยให้เป็นหวัดน้อยลงด้วยครับนอกจากนี้นะครับมะละกอดิบยังช่วยแก้ท้องผูกด้วยครับเนื่องจากมะละกอมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆครับและมีเส้นใยสูงจึงสามารถบรรเทาอาการท้องผูกได้ดีแถมยังลดความเสี่ยงการเกิดโรคริดสีดวงอีกด้วยครับดังนั้นสำหรับใครที่มีปัญหาท้องผูกเป็นประจำการทานมะละกอก็จะช่วยแก้อาการท้องผูกได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับและสามารถปรับระบบขับถ่ายของร่างกายให้ดีขึ้นเป็นปกติได้ครับและยังช่วยขับเคลื่อนการทำงานของลำไส้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและยังช่วยฆ่าพยาธิได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับมะละกอดิบ ยังช่วยบำรุงหัวใจด้วยครับมีวิจัยหลายชิ้นนะครับพบว่าผลไม้ที่มีไลโคปีนและมีวิตามินซีที่สูงเนี่ยจะช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ดีครับบำรุงหัวใจให้แข็งแรงและสามารถป้องกันการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดหรือโรคหัวใจขาดเลือดได้เป็นอย่างดีเลยครับใครที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วทานมะละกอเป็นประจำก็สามารถบรรเทาอาการของโรคหัวใจได้ดีเลยครับนอกจากนี้นะครับมะละกอยังมีสรรพคุณในการช่วยย่อยอาหารได้ดีครับช่วยป้องกันการเกิดโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะช่วยป้องกันโรครักกระปิดรักกระเปิดหรือเลือดออกตามไรฟันได้ดีเลยครับมะละกอมีส่วนช่วยในการบำรุงประสาทและสมองด้วยครับและยังช่วยป้องกันการเกิดอาการตับโตและโรคที่เกี่ยวกับตับครับนอกจากนี้นะครับยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรไทยในด้านการช่วยการขับลมขับปัสสาวะแก้ขัดปัสสาวะและก็ช่วยขับพยาธิครับ หากใครที่เป็นโรคกากเกลื้อนเท้าเปื่อย ให้ใช้ยางมะละกอดิบมาทาวันละสามครั้งนะครับจะสามารถช่วยฆ่าเชื้อราได้ครับหากใครโดนเสี้ยนหรือหนามตำหรือหนามหักคาเนื้อในหากนำยางมะละกอดิบมาทาหนามจะหลุดออกมาครับแต่อย่าลืมนะครับให้บ่งเปิดปากแผลก่อนนะครับแล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับนั่นก็คือวิธีการชงชามะละกอดิบครับนอกจากจะกินเป็นส้มตำหรือเมนูอื่นๆแล้วเนี่ยก็สามารถทำเป็นชามะละกอดิบก็ได้นะครับโดยดร.นายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์ได้แนะนำว่าในทุกๆอาทิตย์ควรทำน้ำชามะละกอกินอย่างน้อยหนึ่งวันต่ออาทิตย์เพื่อดีท็อกซ์ลำไส้เพื่อช่วยในการล้างคราบไขมันในลำไส้ครับแต่ถ้าใครไม่มีเวลาอาจจะทำเดือนละครั้งก็ได้นะครับโดยล้างมะละกอด้วยน้ำเปล่าฝานเปลือกนอกที่แข็งๆออกแล้วฝานมะละกอเป็นแว่นๆแล้วก็เลาะเมล็ดออกครับ ล้างเมือกมะละกอด้วยน้ำเปล่านะครับแล้วก็ต้มน้ำรอน้ำเดือดครับเมื่อน้ำเดือดแล้วค่อยใส่มะละกอลงไปนะครับโดยกะสัดส่วนง่ายๆเลยครับนั่นก็คือมะละกอหนึ่งหยิบต่อน้ำหนึ่งลิตรครับและถ้าใครต้องการความหอมหวานคุณหมอแนะนำให้ใส่ดอกเก๊กฮวยหนึ่งหยิบมือครับหรือใส่ดอกกุหลาบลงไปแล้วแต่ความชอบเลยครับหลังจากนั้นใส่มะละกอแล้วต้มให้เดือดต่ออีกสามนาทีครับจึงจะเสร็จเรียบร้อยก็ตักเนื้อมะละกอออกครับดื่มเฉพาะน้ำนะครับพร้อมดื่มได้เลยครับผม ทีนี้ข้อควรระวังในการรับประทานมะละกอดิบนะครับ แม้การรับประทานมะละกอดิบจะให้ประโยชน์ต่อร่างกายและสุขภาพมากมายนะครับ แต่ต้องรับประทานอย่างเหมาะสมนะครับ ไม่ควรรับประทานมากจนเกินไปนะครับ เพราะแทนที่จะส่งผลดีต่อสุขภาพอาจกลายเป็นผลเสียต่อร่างกายได้ครับ เช่นไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไปนะครับ เพราะเสี่ยงต่อการทำให้เกิดปัญหาโรคสุขภาพต่างๆตามมาได้นะครับ เช่นผิวอาจจะเหลืองนะครับ หรือเบื่ออาหาร หรือเสื่องซึมนะครับ หรือว่าอาการนอนไม่หลับก็ตามนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสุขภาพดีๆจากดูไว้ไกลโลกแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ